High School of a Gangster Ep ที่ หก พระเอกได้พาเซยองขึ้นรถไฟและดูท่าทางเขาจะตื่นเต้น เพราะนี่เป็นครั้งแรกของเขา ในตอนนั้นพระเอกได้หยิบพลาสเตอร์มาแปะแผลให้กับเซยอง ในตอนนั้นเซยองขอตัวไปร้านค้าบนรถไฟก่อน เพราะเขารู้มาว่ารถไฟมีร้านค้า พระเอกได้เห็นโทรศัพท์ของเซยองที่วางไว้ตรงเก้าอี้นั่ง เขาก็ได้หยิบมาแล้วก็รู้ว่าเซยองปิดเครื่อง จากนั้นพระเอกก็เริ่มเก็บสัมภาระ และในตอนนั้นสายตาของพระเอกก็ดันไปเจอลูกน้องของเขา ดงซูและจองซอนได้แอบตามเขามาด้วย ว่าแต่สองคนนี้จะมาทำไมนะ พระเอกและเซยองมาถึงทะเลนะคะ เซยองบอกว่านี่คือครั้งแรกของเขาที่ได้มาทะเล พระเอกก็เลยบอกว่าน้ำทะเลไม่เค็มหรอก เดี๋ยวจะลองชิมให้ดู พอเซยองเห็นเซยองก็เลยลองชิมบ้าง ชิมเข้าไปแล้วก็แทบจะสำลักนี่มันเค็มสุดๆไปเลย จองซอนได้บอกกับดงซูว่าเขาอยากย้อนเวลากลับไปมีชีวิตที่อิสระเหมือนวัยรุ่นแบบนี้จัง ดงซูก็เลยบอกว่าแกตั้งใจทำงานหน่อยดีวะ จากนั้นค่ะพระเอกกับเซยองก็พากันไปซื้อเสื้อผ้า ดงซูและจองซอนก็แอบไปมองด้วยนะคะ จากนั้นพระเอกก็สอนให้เซยอง ขี่จักรยานเอง ทีแรกขี่ๆไปก็ล้ม แต่อีกฟากหนึ่ง จนกระทั่งเซยองก็ได้ขี่เองสำเร็จ ดงซูและจองซอนก็ลุ้นไปด้วย จองซอนก็ดีใจด้วยแหมเหมือนมาลุ้นลูกหลานขี่จักรยาน สุดท้ายแล้วพระเอกและเซยองก็มาจบด้วยการกินข้าวค่ะ ดงซูบอกกับจองซอนว่าเราควรตามมันไปอย่างเงียบๆ เสร็จแล้วก็จับมันส่งขึ้นเครื่องบินไปซะ หลังจากที่เซยองและพระเอกกินข้าวเสร็จแล้ว เขาก็มาที่โรงแรมเพื่อที่จะหาที่พัก ทางโรงแรมไม่อนุญาตให้เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด พักที่นี่ โดยที่ไม่มีผู้ปกครองมาด้วย พระเอกถึงกับเซ็งเลยนะคะ แล้วอยู่ๆพระเอกก็ถามเซยองว่า งั้นเอาอย่างนี้ฉันมีอยู่ที่ที่หนึ่งที่ฉันรู้จัก เมื่อพระเอกและเซยองมาถึงโรงแรม ตาเจ้าของโรงแรมก็บอกว่าที่โรงแรมนี้ไม่มีนโยบายให้ผู้เยาว์พัก เพราะมีการปราบปราม พระเอกก็เลยพูดว่าผมเป็นสมาชิกของแก๊งชินซอน เซยองได้ฟังเซยองก็ตกใจ ตาเจ้าของโรงแรมก็เลยบอกกับพระเอกว่า แกเป็นแก๊งชินซอนตั้งแต่ชาติไหน แก๊งชินซอนยุบไปเป็นชาติแล้วเว้ยอีกอย่างนะ แก๊งชินซอนก็ไม่น่าที่จะรับเด็กอย่างพวกแกปะวะ พระเอกทนไม่ไหวก็ตบโต๊ะดังลั่น เขาก็เลยพูดว่าลืมแล้วเหรอว่าเอาเงินใครไปซื้อโรงแรมนี้คืนมาให้แก ถึงแม้จะต่อให้คิมดึกพัมตายไปแล้ว แต่นี่ก็ไม่น่าจะหมดด้วยนี่นะ แล้วไข่อีกข้างหนึ่งที่เหลืออยู่ แกควรรักษาไว้ยันวันตายสินะ พอพระเอกพูดจบเท่านั้นแหละ ตาเจ้าของโรงแรมก็รีบหยิบกุญแจให้กับพระเอกเลยเมื่อพระเอกไปแล้ว ดงซูและจองซอนก็ได้เข้ามาหาตา ถามว่าตายังจำผมได้ไหม รู้จักผมใช่ไหม ตาแกก็ไม่ได้บอกอะไร เพียงแค่เสียใจกับคำพูดของพระเอก ไอ้คิมดึกพัมไอ้สารเลวมันให้คำสัญญากับฉันไว้แล้ว ว่ามันจะไม่บอกใครว่าฉันมีไข่ใบเดียว แล้วนี่มันยังบอกเด็กคนนั้น อย่าบอกนะว่าพวกมันบอกแกสองคนด้วย จองซูก็เลยถามจองซอนว่าลูกพี่เคยบอกไว้ปะวะ จองซอนก็บอกว่าไม่เคยเพิ่งได้ยินวันนี้วันแรกเนี่ยแหละตาได้บอกต่อไปอีกว่าแง่แหละ พวกแกคงไม่เคยได้ยิน เพราะว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นก่อนพวกแกเข้าแก๊ง เมื่อเข้ามาห้องพักเซยองก็สงสัยว่าพระเอกรู้เรื่องราวของแก๊งชินซอนได้ยังไง แล้วก็บอกว่าเป็นสมาชิกของแก๊ง พระเอกค่ะก็เลยบอกเซยองว่าเมื่อก่อนเขาเคยทำงานอยู่ในนั้น เขาได้ยินผู้ใหญ่คุยกัน เขาก็เลยมาอำตะลุงแต่ไม่คิดว่าจะเป็นจริง หลังจากที่ได้คุยกับเซยองเสร็จ พระเอกก็กังวลกับลูกน้องที่สะกดรอยตามเขามา ทางด้านจองซอนเองก็คิดว่าพระเอกน่าจะเป็นนักต้มตุ๋นดงซูเองกลับคิดถึงคำพูดของตาที่เป็นเจ้าของโรงแรม ที่ว่าทั้งสายตาและคำพูดดูเหมือนดึกพัมไม่มีผิดเพี้ยน อีกอย่างเรื่องลับๆพวกนี้ไม่น่าจะบอกเด็กเมื่อวันซืน จองซอนบอกว่าถ้าอยากจะหายสงสัยจริงๆ ก็ต้องลากคอไอ้เด็กนั่นมาถามให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย ดงซูก็เลยบอกให้จองซอนรอ เวลาดึกๆแบบนี้พวกวัยรุ่นมันจะชอบออกไปเที่ยวอยู่แล้ว ลงมือในตอนนั้นแล้วก็ลากมันขึ้นเครื่องซะ หลังจากที่ได้คุยกับเซยองเสร็จ พระเอกก็กังวลกับลูกน้องที่สะกดรอยตามเขามา ทางด้านจองซอนเองก็คิดว่าพระเอกน่าจะเป็นนักต้มตุ๋นดงซูเองกลับคิดถึงคำพูดของตาที่เป็นเจ้าของโรงแรม ที่ว่าทั้งสายตาและคำพูดดูเหมือนดึกพัมไม่มีผิดเพี้ยน อีกอย่างเรื่องลับๆพวกนี้ไม่น่าจะบอกเด็กเมื่อวันซืน จองซอนบอกว่าถ้าอยากจะหายสงสัยจริงๆ ก็ต้องลากคอไอ้เด็กนั่นมาถามให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย ดงซูก็เลยบอกให้จองซอนรอ เวลาดึกๆแบบนี้พวกวัยรุ่นมันจะชอบออกไปเที่ยวอยู่แล้ว ลงมือในตอนนั้นแล้วก็ลากมันขึ้นเครื่องซะ จองซอนเลยบอกกับดงซูว่าไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมจะเป็นคนดูแลเองเรื่องนี้ ผมจะไม่นอนหลับแน่ๆ สุดท้ายแล้วจองซอนก็เผลอหลับเนี่ยนะ จะดูพระเอก พระเอกเอาพลาสเตอร์แปะแผลให้กับเซยอง แล้วก็ถามเซยองว่าไปทำอีท่าไหนถึงได้แผลนี้มา แค่ฉันไม่ได้ทำอะไร ฉันแค่เอาหัวกระแทกกำแพงเท่านั้น ที่เขาเลือกทำแบบนี้ เป็นเพราะว่าเขาอึดอัดแล้วหาทางออกไม่ได้ เขาเลยอยากหลุดพ้นจากพ่อ ที่สำคัญพระเอกยังได้รู้อีกว่าเซยองเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็ไม่ได้กินยามานานแล้ว เซยองได้เล่าให้พระเอกฟังต่อไปว่า ไม่ว่าตอนที่ฉันจะกลับบ้านช้า หรือโต๊ะนักเรียนรกพ่อของฉันจะใช้คำพูดและการทำร้ายฉันอยู่เสมอ มีอยู่วันหนึ่งฉันกำลังเล่นของเล่นของฉันอยู่ แต่เพื่อนก็มาแย่งไป ฉันไม่รู้ว่าจะเอาของเล่นอันนั้นคืนมาได้ยังไง ฉันเลยกรีดมันออกมา เมื่อพ่อของฉันรู้เรื่องนี้พ่อได้บอกกับฉันว่าสาเหตุที่เขาเผาตุ๊กตาของฉันนั่นก็คือฉันไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ เรื่องสุดท้ายที่ฉันหวาดกลัวที่สุดทำให้ฉันไม่อยากมีเพื่อนเลยนั่นก็คือการสูญเสียสุนัขที่ฉันรักไป มันเป็นของขวัญที่มีค่าที่สุดสำหรับฉัน กว่าฉันจะได้มันมา ฉันอ้อนวอนแม่มาเป็นปี วันนั้นฉันวิ่งออกไปหน้าบ้าน แต่ฉันไม่รู้ว่าสุนัขตัวโปรดของฉันวิ่งตามฉันมาทำให้ประตูรั้วหนีบคอสุนัขอย่างแรงจนขาด แล้วนั่นมันเป็นสิ่งที่เขาเสียเพื่อนไป โดยไม่ได้ตั้งใจ พ่อบอกฉันว่าการที่สุนัขตัวหนึ่งตายลงไป มันเป็นความผิดของฉันที่ฉันไม่เชื่อฟังคำสั่งของเขา และตั้งแต่นั้นมาฉันจึงตัดสินใจที่จะไม่มีเพื่อน เพราะฉันกลัวว่าจะสูญเสียเพื่อนไปอีก ในตอนที่ฉันเจอนาย ฉันก็อยากมีเพื่อน ฉันเลยแอบแอบคบโดยที่ไม่ให้พ่อฉันรู้ ถ้าพ่อรู้พ่อจะเข้ามาจัดการเรื่องนี้อีก แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ พ่อให้คนแอบถ่ายรูปฉันกับนาย และมันก็ยังไม่พอเท่านั้น พ่อได้ติดกล้องวงจรปิดไว้ที่ห้องนอนของฉันด้วย พอฉันรู้ ฉันก็มีปากเสียงและทะเลาะกับพ่อ พ่อได้บอกกับฉันว่าเป็นเพราะว่าฉันไม่ซื่อสัตย์แล้วโกหกพ่อ พ่อถึงทำแบบนี้ และพ่อก็กลัวว่าฉันอาจจะทำตัวไม่ดี ฉันได้บอกกับพ่อว่าถึงฉันจะเป็นคนไม่ดี แต่ฉันก็ไม่เคยทำอะไรผิด และในตอนนั้นฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะหาวิธีออกยังไง ฉันเริ่มหวาดกลัว ฉันไม่รู้จะหาทางออกยังไง ฉันเลยตัดสินใจเอาหัวชนกำแพงและสลบไป พอตื่นขึ้นมา ฉันก็รีบหนีออกจากบ้านและไปที่สะพานที่อีฮอนกระโดดลงมา เซยองได้บอกว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันคือความผิดของฉัน พระเอกบอกว่าทั้งหมดมันไม่ใช่ความผิดของนาย แต่มันเป็นความผิดของพ่อนายตั้งหาก พระเอกได้เข้าไปตบไหล่เซยอง ต่อไปนี้ถ้านายมีปัญหาอะไรนายก็แค่ยื่นมือออกมาหาผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่ง แบบฉัน เซยองก็เลยงง แล้วก็บอกว่านายนี่นะเป็นผู้ใหญ่ทั้งๆที่อายุเท่ากับฉัน พระเอกได้บอกว่าก็บอกแล้วไงว่าฉันแจ้งเกิดช้า และในค่ำคืนนี้เป้าหมายของพระเอกก็ได้เพิ่มขึ้น เขาเขียนลงในสมุดของเขาช่วยให้เซยองนั้นหลุดพ้นจากพ่อ พระเอกได้เอาโทรศัพท์ของเซยองไปเปิด ในที่สุดพ่อของเซยองก็โทรมาทันที แต่พระเอกก็ปฏิเสธ เพราะบอกว่าปล่อยให้เซยองหลับให้สบายไปเถอะ พ่อได้สั่งให้พระเอกไปปลุกเซยองขึ้นมาคุยกับเขา พ่อบอกว่าพระเอกมีสิทธิ์อะไรที่จะพูดแบบนี้ เขาบอกว่าเขาไม่ได้มีสิทธิ์อะไร แต่เซยองมีสิทธิ์ที่จะต้องตัดสินใจด้วยตัวของเซยองเอง และที่เขาโทรมาก็แค่อยากจะบอกว่าไม่ต้องห่วง เขาคิดว่าเซยองไม่กล้าที่จะโทรบอกพ่อก็เพราะว่าเขากลัวพ่อ เขาเองเลยโทรมาบอกพ่อแทน และลูกชายที่กลัวพ่อของตัวเองมันไม่ใช่เรื่องปกติ ในวันพรุ่งนี้พวกเราจะไปโรงเรียนอย่างเดิม และถ้าเซยองพร้อมคุยกับพ่อเมื่อไหร่เขาจะคุยเอง ช่วยคุยกับเขาตอนนั้นด้วย พอเซยองไม่พอใจในคำพูดของพระเอกเลยปาโทรศัพท์จนแตก เสียงโทรศัพท์ของจองซอนก็ดังขึ้น จองซอนได้บอกกับดงซูว่าลูกพี่โทรมาให้ไปเจอกันที่ชั้นสอง ดงซูก็เลยบอกว่าลูกพี่ชินซอนโทรมาเหรอ จองซอนบอกว่าไม่ใช่ ลูกพี่คิมดึกพัมโทรมา ดงซูก็เลยงงสิ ในเมื่อลูกพี่คิมดึกพัมตายไปแล้วแล้วใครโทรมาวะ พอมาถึงดงซูก็เลยถามพระเอกว่าไปเอาเบอร์ของจองซอนมาจากไหน พระเอกไม่ได้บอกอะไรบอกแค่ว่าดงซูเปลี่ยนเบอร์ จองซอนจะเอาตัวอย่างจากเลือดพระเอกไปตรวจ ดี เอ็น เอ ว่าพระเอกเนี่ยเป็นนักต้มตุ๋นหรือเป็นลูกชายของคิมดึกพัมกันแน่ ดงซูได้บอกกับพระเอกว่าถ้าแกไม่ใช่ลูกชายของลูกพี่ดึกพัมแกจะต้องถูกจับตัวส่งให้เลขาอี พระเอกก็เลยคิดว่าสองคนนี้น่าจะไม่เชื่อ ก็เลยเริ่มเล่าเรื่องที่ลึกกว่านั้น พ่อของจองซอนเป็นชาวนา แต่ว่าทำมาหากินโดยการเช่าที่เขาอยู่ พระเอกก็เลยตัดสินใจซื้อที่ให้ เมื่อปีที่แล้วพ่อของจองซอนเสีย และจองซอนเองก็มีพี่สาวอยู่คนหนึ่ง ซึ่งพี่สาวพิการอยู่ในศูนย์บำบัดดูแลสายลุงต้องส่งเงินให้กับศูนย์ทุกเดือน แต่เมื่อเดือนที่แล้วจองซอนลืมไม่ได้ส่ง เขาก็เป็นคนส่งให้ในนามของคิมดึกพัม จองซอนได้บอกกับดงซูว่าทุกอย่างที่เด็กคนนี้พูดมันคือเรื่องจริง พระเอกได้ย้ำว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นนักต้มตุ๋นจริงๆแล้วแล้วก็ทำไมล่ะที่เวลาพวกแกจับตัวฉันไป ฉันจะต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับจองซอนทำไม เรื่องของดงซู ตอนนั้นดงซูเป็นเด็กกำพร้าอยู่ข้างถนน แล้วเจอคิมดึกพัมตอนอายุ สิบเก้า และคิมดึกพัมก็ได้พาดงซูไปเลี้ยงอาหาร แค่อาหาร หกพันห้าร้อย วอนทำให้ดงซูสวามิภักดิ์คิมดึกพัมและขอเข้าเป็นนักเลงในแก๊งนี้ ถ้าฉันเป็นนักต้มตุ๋นจริงๆ ข้อมูลและรายละเอียดทั้งหมด ฉันจะรู้ได้ยังไง จองซอนก็เลยโวยวายว่าทำไมลูกพี่ต้องปิดบังเรื่องราวพวกนี้ไว้ ยี่สิบ ปี ในขณะนั้นพระเอกกำลังจะบอกว่าเขาคือคิมดึกพัม จองซอนก็ลั่นมาว่าพระเอกคือลูกชายของคิมดึกพัม พระเอกก็เหนื่อยเลยสิคะงานนี้ ก็อธิบายมาตั้งแต่ต้นยันจบ แต่ถ้าว่าลูกน้องเขาเชื่อแบบนี้ก็แบบนี้แล้วกัน และทั้งคู่ค่ะ ก็ได้ให้พระเอกเรียกเขาว่าอา เขาก็ต้องตกลงตามนั้นทางด้านเซยองเองก็เดินเข้ามาพอดี พระเอกก็เลยแนะนำว่าพวกนี้คืออาของเขา เวลาต่อมาคนขับรถของพระเอกก็มารับพระเอกและเซยองไปโรงเรียน ในระหว่างทางเซยองกังวลกับเรื่องพ่อของเขา แต่พระเอกบอกว่าไม่ต้องกังวล แต่ยังไงเซยองก็ไม่ไว้ใจอยู่ดี พระเอกมาถึงโรงเรียนก็รู้ว่ากลุ่มของแจมินกำลังตามหาตัวแจมินอยู่พระเอกก็เลยโทรไปหาจองซอน จองซอนก็เลยบอกว่าให้เลิกตามล่าหาตัวแจมินซะ เชื่อฟังคำสั่งพระเอกที่เป็นหลานของเขา และให้ทุกคนในแก๊ง ถึงแม้ว่าจองซอนจะสั่งแล้ว แก๊งของแจมินก็ไม่ได้เชื่อฟัง ในตอนนั้นพระเอกกำลังจะจัดการแก๊งแจมิน แต่ครูก็มาเรียกเขากับเซยองออกไปเมื่อมาถึงค่ะ พ่อเซยองก็เข้าหาพระเอกทันที ลูกชายฉันเสียคนก็เพราะแก ครูก็ได้เข้าห้ามทันที แล้วครูก็บอกว่าที่จริงเซยองอยู่ที่โรงเรียนก็ไม่เห็นจะเป็นอย่างนั้น ถ้าอยากจะลงโทษเด็กควรที่จะรู้เรื่องทั้งหมดแล้วค่อยจัดการ พอเซยองก็เลยขอคุยกับเซยองตามลำพังครูกับพระเอกก็เลยมารอข้างนอก ครูได้บอกกับพระเอกว่าพระเอกเป็นคนทำให้เซยองเสีย พาเข้าโรงแรมแล้วก็ดื่มเหล้า พระเอกบอกว่าผมแค่ไปดูทะเลเท่านั้น และการที่ผมเป็นเด็กม หก ก็สมควรที่จะพักผ่อนบ้าง ครูก็เลยบอกกับพระเอกว่าพ่อเซยองน่าจะเข้าใจผิด แล้วครูจะเกลี้ยกล่อมพ่อเซยองเอง ไม่ให้มีการตั้งคณะสอบสวนวินัย ทางด้านเซยองก็โดนพ่อบังคับให้พูดว่า
เซยองไม่ได้ตั้งใจที่จะไปกับพระเอก แต่ถูกพระเอกลากไป
แต่ในตอนนั้นเซยองโดนบังคับจากพ่อทำให้เขาเครียดและเป็นลมหมดสติไปครูและพระเอกได้พาเซยองไปที่ห้องพยาบาลและพระเอกเองก็ขอคุยกับพ่อเซยองเป็นการส่วนตัวเมื่อพระเอกและพ่อของเซยองมาคุยกันพระเอกได้พูดว่ามีพ่อแม่อยู่สองประเภทที่ชอบควบคุมลูกตัวเองนั่นก็คือกังวลมากเกินไปและคนที่ชอบความสมบูรณ์แบบแบบสุดโต่งและเท่าที่เขาเห็นคือพ่อน่าจะเป็นแบบที่สองต้องการความสมบูรณ์แบบและเอามาตรฐานตัวเองเป็นพื้นฐานเพื่อให้ลูกเดินตามแต่พ่อก็ไม่ได้คำนึงถึงความรู้สึกของลูกตัวเองพ่อบอกว่าที่เขาทำแบบนี้ก็เพื่อตัวเซยองเองโตขึ้นมาจะได้เป็นคนที่ดีและซื่อสัตย์พระเอกได้บอกกับพ่อของเซยองว่าสิ่งที่พ่อกำลังทำอยู่นั่นคือการปั่นหัวลูกและบอกเรื่องราวของเซยองที่ขึ้นไปสะพานว่าเซยองอาจจะทำอะไรที่เราไม่คาดคิดพ่อของเซยองได้บอกว่าโรคแค่นี้ยังรักษาไม่ได้แล้วต่อไปเขาจะเอาชนะอะไรได้พระเอกได้ยินพ่อของเซยองพูดก็เลยบอกว่าคุณอยากเสียลูกของคุณไปขนาดนั้นเลยเหรอพ่อควบคุมสติไม่ไหวก็เลยจะต่อยพระเอกแต่พระเอกก็รับไว้ได้พระเอกได้บอกว่าการข่มขู่ทางวาจาก็คือคำพูดที่รุนแรงอีกอย่างหนึ่งถ้าใช้ไม่ถูกวิธีก็มักจะทำร้ายคนอื่นได้เหมือนกันมันจะทำให้เกิดรอยแผลเป็นในใจและจะคงอยู่ตลอดไปถ้าพ่ออยากที่จะช่วยชีวิตลูกชายพ่อต้องเข้ารับการรักษาลองคิดดูดีๆว่าพ่อได้ทำร้ายเซยองขนาดไหนแกเป็นเด็กแกอย่ามาสั่งสอนผู้ใหญ่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องช่วยให้ลูกเติบโตในแบบที่ดีแบบนั้นเขาจะเรียกว่าผู้ใหญ่จริงๆวันนี้พ่อต้องกลับไปก่อนเซยองจะได้มีสมาธิในการเรียนหนังสือและผมคิดว่าพ่อควรถอดกล้องวงจรปิดออกไปให้หมดด้วยครับแต่พ่อของเซยองไม่ได้คิดแบบนั้นต่อสายโทรหาครูใหญ่ของโรงเรียนเซยองตื่นมาพระเอกเลยชวนไปกินข้าวเซฮุนเห็นพระเอกและเซยองเลยเดินเข้ามาวันนี้ปู่ของเขามาและปู่อยากเจอเซยอง เซยองไม่พอใจเซฮุนที่แอบถ่ายรูปเขาเอาส่งไปให้พ่อเซฮุนบอกว่าที่ฉันทำลงไปไม่ใช่เพราะว่าฉันเกลียดนายแต่ฉันเกลียดอีซึงฮอนตั้งหากเซยองเลยบอกว่าฉันก็ไม่ชอบขี้หน้าแกแกไสหัวไปได้แล้วที่ห้องอ่านหนังสือเด็กผู้หญิงที่ชอบเอาเครื่องดื่มมาให้กับพระเอกก็เอามาให้อยู่เรื่อยๆในเย็นวันเดียวกันแจมินก็โดนพวกตามถึงแจมินบอกว่าที่หลบหน้าพวกแกเพราะว่าฉันไม่อยากมีเรื่องและไม่อยากเข้าแก๊งดงซูแต่ถ้าแกไม่จบแกก็เข้ามาจะได้จบกับมิตรภาพทั้งหมดที่ผ่านมาพระเอกนอนหลับในห้องอ่านหนังสือก่อนกลับเซยองได้เอาสติกเกอร์มาแปะขอบคุณเขาและเขาจะคุยกับพ่อดู
ในเช้าวันต่อมาแม่ของอีฮอนก็ได้ร้องโวยวายอย่างหนักจะขอยาแก้โรคซึมเศร้า และให้เรียกเลขาอีเอายามาให้กับเขา พระเอกเลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปเอายามาแต่แม่ต้องไปพักที่ห้องก่อน พระเอกได้เอายาสองตัวไปถามกับเภสัช เภสัชก็ตกใจเพราะนี่มันคือยาฤทธิ์แรง ผลข้างเคียงก็คือทำลายระบบประสาททำให้พระเอกแค้นเลขาอี พระเอกเลยโทรหาดงซูว่าจะติดต่อกับเลขาอีแบบไหน ดงซูบอกว่าเขาไม่เคยติดต่อเลขาอีโดยตรง ส่วนใหญ่จะฝากข้อความไว้ และเลขาอีก็จะติดต่อกลับมาเอง โดยผ่านบุคคลที่สามพระเอกได้บอกกับดงซูถึงเรื่องราวที่แม่เขากินยา ว่าเลขาอีเป็นคนเอามาให้แม่เขา เขาบอกให้ดงซูลากเลขาอีมาให้เขาและเขาจะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ดงซูและจองซอนก็โกรธมาก ว่าเลขาอีกล้าเอายามอมพี่สะใภ้แต่ก็ดูเหมือนสวรรค์จะเข้าข้างดงซู วันนี้เลขาอีมาหาพวกเขา เขาเองได้บอกกับเลขาว่าเขาจะยุบแก๊งดงซูและไม่ทำงานให้กับเลขาอีกต่อไป สิ่งที่แก๊งชินซอนเกลียดมากที่สุดนั่นก็คือการเข้าไปทำลายครอบครัวและเด็ก เลขาก็เลยทวงบุญคุณวันที่โรงพยาบาลที่ช่วยชีวิตประธานของพวกแก ดงซูได้บอกว่าเขาได้ทำการแลกเปลี่ยนเลขาแล้วนั่นก็คือการให้ชีวิตเลขามีลมหายใจอยู่ในวันนี้ดงซูได้บอกต่ออีกว่าให้เลขาอีไปหาพระเอกคุกเข่าขอร้องเขา ไม่อย่างนั้นอีกสามวันเขาจะจัดการเลขาอี เลขาได้เดินออกมาเจอแก๊งแจมิน ที่ไอเด็กพวกนี้มันอยากจะเข้ากับแก๊งดงซูเหลือเกิน เลขาอีรู้ว่าเด็กพวกนี้คือเพื่อนร่วมห้องของพระเอกก็เลยตัดสินใจที่จะใช้เด็กพวกนี้แทน พระเอกได้มาถึงโรงเรียนเพื่อนๆทุกคนต่างก็มองเขาแปลกๆ ในขณะเดียวกันทางโรงเรียนได้ตั้งคณะกรรมการสอบวินัยพระเอก ปล่อยข่าวลือว่าพระเอกเป็นคนทำให้เซยองหมดสติไปสองวัน นอกจากนั้นยังข่มขู่เพื่อนลากไปที่โรงแรมและก็ให้ดื่มเหล้า ที่เขาทำไปนั้นเป็นเพราะว่าเขาได้รับความรุนแรงจากแก๊งแจมิน เลยเอาความแค้นทั้งหมดที่มีไปลงกับเซยอง นอกจากเรื่องนี้แล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังโทรมาหาพระเอก แก๊งแจมินได้เข้าไปแจ้งความกับตำรวจ ว่าพระเอกได้ใช้ความรุนแรงกับพวกมัน ตามแผนที่เลขาวางเอาไว้ พระเอกจะเอาตัวรอดยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นพร้อมๆกัน พระเอกได้คิดว่าเขาคงประเมินเรื่องราวที่เกิดขึ้นของอีฮอนต่ำเกินไป ต่อไปนี้ก็ต้องเจอของแข็งแล้วสินะ จะได้จบๆ และเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นติดตามได้ใน อี พี หน้านะคะ